อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเป็นพระเจ้าแท้ๆเป็นมนุษย์แท้ๆผมเป็นมนุษย์ พูดง่ายๆแท้ๆแต่ยังไม่แท้ มนุษย์จริงแต่ว่าไม่ใช่แท้เพราะเป็นคนบาป ตั้งแต่อาดัม บรรพบุรุษของชาวคาอาดัม ใช่ไหมนี่เนี่ยทำผิดไปแล้วพวกเรานี่รู้สึกผิดปกติ เพราะฉะนั้นพยายามให้เป็นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 2.4 2.4 ครอบครัวอย่างสมบูรณ์ครอบครัวไม่เคยดีแล้ว รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรมีปัญหา เพราะฉะนั้นครอบครัวอย่างดีคนอื่นเห็นว่าครอบครัวนี้สมบูรณ์ สามีภรรยา กับลูกกับในมันคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่นี่มันควบคุมลูกๆของเราได้ ลูกของเราออกจากเราแต่ควบคุมไม่ได้นี่คนนี้ไม่ทำอะไรกับมีปัญหา เป็นอย่างนี้แล้วรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรมันยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นระวังคนแบบนี้ต้องระวังเป็นอย่างนี้ ทำให้ต้องมีสามีภรรยา ลูกมันยังควบคุมยังได้ ดีเป็นอย่างนั้น และข้อที่สาม ถ้านั้นเลือก มัคคณายกและอบรมสร้างมัคคณายกได้อย่างไรคริสตจักรหน้าที่ของคริสตจักรเลือกอย่างไร เลือกคริสตจักรสมาชิกทุกคนศิษยาภิบาลผู้ปกครองหรืออะไรก็ตามที่พิจารณาเช็คดูสำหรับสมาชิกทุกคนเลยเป็นอย่างไร มีความหวังอะไรบ้างนี่เป็นอย่างนั้นเลยและให้เลือกเขาเป็นอย่างนี้ครั้งแรก 3.1 การเลือก ถ้าเราสังเกตสมาชิกของเรา รู้สึกบางคนนั้นแหละ มันโดดเด่น ให้ น่าจะเขาเป็นมัคคณายก น่าจะเขาเป็นผู้ปกครอง น่าจะเขาถวายตัวเป็นศาสนาจารย์ต่อไป อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นทุกคนเราต้องสังเกต การทำงานของเขาความเชื่อของเขาการสัตย์ซื่อของเขาอะไรอย่างนี้แล้ว น่าจะเขา ต้องเป็นอย่างนั้นเลย เพื่อไม่ผิดพลาดเป็นอย่างนั้น ข้อที่ 3.2 ถ้าเลือกแล้วต้องสร้างอบรมสั่งสอนเขา เมื่อธรรมชาติแล้วเป็นมัคคนายกไม่ได้ เมื่อน่าจะเป็นมัคคนายกเบื้องคริสตจักรนี้อบรมสั่งสอนคริสตจักรนี้ไม่มีความสามารถอบรมสั่งสอนฝากคริสตจักรท่า เป็นอย่างนั้น พวกเราองค์กรมิชชั่นถ้าฝากแล้วเราจะสร้างได้ สร้างเลย นะ สร้างให้เขาเป็นทำหน้าที่มัคคนายกได้นี่เป็นอย่างนั้น อาจจะปีหนึ่งก็ได้ ปีหนึ่งก็ได้ นะทุกคืนกลางคืนนั้นไม่ทำงานมาทำต้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรมีความเข้าใจนี่เป็นอย่างนั้น แท้จริงแล้ว ผู้ที่ควบคุมอบรม สร้างมัคคนายกคือเป็นหน้าที่ของ คณะผู้ปกครองคริสตจักร แต่ในคริสตจักรของเราไม่มีคณะผู้ปกครองคริสตจักร ศาสนาจารย์ก็มีแต่ผู้ปกครองไม่มีเพราะฉะนั้นตั้งคณะผู้ปกครองไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรต้องพึ่งอาศัยข้างนอก เป็นเรื่องธรรมดา เท่าที่ทำได้คริสตจักรก็ทำศาสนาจารย์ก็ทำ แต่ว่าไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นต้องฝากให้กับพวกอื่นอย่างนั้นเลย ถ้าหากว่ารู้สึกอบรมสั่งสอนอย่างดี1 ปีโอเคจบและให้เขามีคริสตจักรต้องทำพิธีสถาปนานี่คือมัคคนายก สถาปนาคือมันกันตลอดชีวิตสถาปนา แต่งตั้งนั้นไม่ใช่ตลอดชีวิต เป็นอย่างนี้ สถาปนาตลอดชีวิต สี่ประการที่สี่ เมื่อเตรียมสร้างมัคคนายกเสร็จแล้ว ต้องทำพิธี สถาปนา มัคคนายก ถ้าสถาปนามัคคนายกแล้วต้องตั้ง ประชุมคณะมัคคนายก ที่มัคคนายกมีแล้วต้องประชุมของเขาเพราะฉะนั้นคณะมัคคนายก พวกเราบอกคณะมัคคนายกอาจจะอาศัยคำศัพท์ของสภาคริสตจักรในประเทศไทยบอกว่าคณะธรรมกิจคริสตจักร บางคนไม่รู้คริสตจักรทำให้กรรมการของคริสตจักรกรรมการของคริสตจักรเราไม่พูด ผู้ที่ไม่รู้เรื่องคริสตจักรกรรมการคริสตจักร เพราะฉะนั้นถ้าคนของเราบอกว่ากรรมการอย่างนั้น นี่เป็นบริษัทหรือกรรมการ ในคริสตจักรไม่มีกรรมการ นี่เป็นอย่างนั้น คณะธรรมกิจโอเคมัคคนายกทำงานและประชุม คณะธรรมกิจอาจจะเป็นอย่างนั้น ละผู้ปกครองแล้วคณะผู้ปกครอง คณะผู้ปกครอง นี่เป็นอย่างนั้น มันคนละอย่างเหมือนกันคนละอย่างอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นแหละข้อที่5งานของมัคคนายกอะไรบ้างอย่างละเอียด งานของมัคคนายกอะไรบ้าง งานของมัคคนายกคือหมายความว่างานของคณะธรรมกิจคริสตจักร ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยคือเป็นคณะธรรมกิจมันผู้ปกครองอยู่ที่นั่นมัคคนายกอยู่ที่นั่นศาสนาจารย์อยู่ที่นั่น เขานั้นชุดเดียว แต่เพรสบิเทเรียนของเรานั่นแหละ ผู้รับใช้พระเจ้าสามพวก ศาสนาจารย์ผู้ปกครองมัคคนายก เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนั้นเราต้องมีประชุมต่างหาก ประชุมต่างหาก เพราะฉะนั้นผู้ปกครองนั้นคณะผู้ปกครองมัคคนายกนั้นคณะธรรมกิจก็ได้หรือคณะผู้ปกมัคคนายกก็ได้ ศาสนาจารย์นั้นต้องเกี่ยวข้องกับมันคณะ ประชุมสัปปุรุษประชุมสัปปุรุษนั้นประชุมทั้งหมดของคริสตจักร ยังไม่พูดแต่พูดไปแล้ว คณะสัปปุรุษนั้นผมจะไปคริสตจักรดีเชแล้วก็ เทศนา และลงไว้อยู่ที่ Sawadee TV คือประชุมใหญ่ มีอำนาจมากที่สุดคือเป็นการประชุมคริสตจักร สมาชิกคือเป็นผู้ที่รับบัพติศมาทั้งหมด และศาสนาจารย์เป็นประธาน ศาสนาจารย์เป็นประธาน ของ การประชุมคริสตจักรคือเป็นประชุมสัปปุรุษ และประธาน คณะผู้ปกครอง ประธานคณะธรรมกิจคือเป็นหน้าที่ของศาสนาจารย์ ถ้าหากว่าผู้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่เป็นยังไม่เป็นศาสนาจารย์ครูศาสนาหรือเป็นผู้ประกาศนั่นแหละมันไม่มีหน้าที่เป็นอย่างนั้น ทำไม่ได้เพราะว่า ครูศาสนาก็ดี ผู้ประกาศก็ดีอยู่ใต้อำนาจของคณะผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นประธานคณะผู้ปกครองไม่ได้ประธานคณะสัปปุรุษก็ไม่ได้ นี่เป็นอย่างนั้น แต่ ประธานคณะผู้ปกครองคนข้างนอกฝากให้เขาเป็นประธานคณะธรรมกิจในคริสตจักรและประชุมกันได้แต่ให้ยืนให้กับที่ ประธานคณะผู้ปกครองอนุมัติ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้รับใช้พระเจ้ามันผู้ประกาศหรือมันครูศาสนานั้นมันพยายามให้เป็นศาสนาจารย์เร็วที่สุด นั้นพระสงฆ์อย่างเต็มที่ ถึงจะเป็นศิษยาภิบาลนี่เป็นอย่างนั้น โอเคเมื่อกี้นี้บอกว่าหน้าที่อะไรหนึ่ง เงินของคริสตจักรทั้งหมดอยู่ในมือของมัคคนายก ไม่เกี่ยวกับผู้ปกครอง บางคนเข้าใจผิดว่า ผู้ปกครองสูงกว่ามัคคนายกเพราะฉะนั้นเงินนั้นเนี่ยต้องอยู่ในมือของเรา <laughs> ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เป็นผู้ปกครองแล้วมันคริสตจักรแจ้ง เงินนั้นแหละไม่ใช่อยู่ในของผู้ปกครองไม่ใช่อยู่ในของมือของศาสตราจารย์ อยู่ในมือของ มัคคนายก นี่เป็นอย่างนั้นที่สอง คณะมัคคนายกต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของผู้รับใช้พระเจ้าเต็มที่ สมมติว่าคริสตจักรไม่มีความสามารถแล้วมัคคนายกนี่ ออกเงินเองต้องรับผิดชอบเป็นอย่างนั้น <laughs> ดีเลยเนี่ยอย่าหนักใจว่า เอา ฝากกระเป๋าของตัวเองแล้วก็รับผิดชอบมันค่าใช้จ่ายผู้รับใช้พระเจ้า มันต้องภูมิใจ ภูมิใจใช่ไหมครับพวกเราถวายพิเศษถวายพิเศษแก่ในหลวงภูมิใจหรือ ไม่ภูมิใจ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจ นี่แน่ เราก็ฝากกระเป๋าให้ มันช่วยมันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักร <laughs> นี่พระเจ้าเลี้ยงผ่านผม ต้องภูมิใจ นี่เป็นอย่างนั้นคริสตจักรเกาหลีเป็นอย่างนั้นทำให้เจริญคริสตจักรไทยเหมือนไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วยังไม่เจริญคริสตจักรไทยนี่ได้รับพระกิตติคุณของพระเจ้า200 ปีแล้ว แต่ปัจจุบันนี้คริสเตียน 0.5% หรือ 1% เกาหลีเนี่ย ช้ากว่า50 ปี แต่เวลานี้คริสเตียนนี่ 25% คือหมายความว่า1 ใน 4ประชากรเกาหลีเป็นคริสเตียน ปัจจุบันนี้เนี่ยคริสเตียนเกาหลีในบางคนนั้นมันปลอมเยอะ ไม่น่าเป็นมันลูกของผู้รับคุณพระเจ้าก็มีแต่อย่างไรตันตัวแรก <laughs> 25% นะ เพราะอะไร พวกเราเสียสละ เพื่อคริสตจักร เสียสละเพื่อผู้รับใช้พระเจ้า และรับผิดชอบหน้าที่ของมัคคนายกผู้ปกครองศาสนาจักรนี่เป็นอย่างนี้ ที่สาม ต้องรับผิดชอบอาคารของโบสถ์ หน้าที่ของมัคคนายก ต้อง เรียบร้อย เปิดไฟแล้วมันเสีย อย่างนี้เสียไหมที่ ผมไม่ชอบคริสตจักรที่ไปแล้วเปิดไฟแล้วมันเสียเลย นี่อะไรกันเสียนี่ บ้านของพระเจ้า ไฟฟ้าก็เสียไป ต้องเปลี่ยนทันทีที่นี่นั้นสูง ผมก็ทำให้เหมือน พอดีพระวิญญาณของพระเจ้าเหมือนพระวิญญาณของพระสูงหน่อย ผู้ที่ก่อสร้างนี่สูงทำไม <laughs> เขาบอกว่าประเทศไทยมันสูงทำไม ให้เป็นอย่างนั้นว่ามันรถไฟเสียแล้วมันเปลี่ยนยาก <laughs> เปลี่ยนยากอะไรก็ตามต้องสูงหน่อย เห็นไหมครับเราไปพระวิหารของ ชาวพุทธ ใช่ไหมครับ
ใช่
สูงหน่อย พวกเราเตรียมอะไรก็ตามแล้วมันเหมือนเขามันสู้เขาไม่ได้อยู่ <laughs> แต่ยังได้ทำให้ เหมาะสมกับพระเจ้าอยู่ที่นี่ได้ อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคือมาดู อะไรมีปัญหา ถ้ามัคนายกนะ ใช่ได้ ใช่ได้ นี่อะไรใครทำ ผ้าม่านเราจะผ้าม่านไหม <laughs> คือเป็นมัคนายกเพราะอะไร มัคนายกมีเงิน มัคนายกคณะธรรมกิจเท่านั้นมีเฮรานิก คณะผู้ปกครองไม่มีเฮรานิก <laughs> และคริสตจักรสัปรุษไม่มีเฮรานิก แต่เฮรานิกของคริสตจักรอยู่ใน คณะธรรมกิจอยู่ในมัคนายก เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นในคริสตจักรมันขาดเงินแล้วใครรับผิดชอบ ใคร มัคนายกเป็นหัว มัคนายกต้องสั่งพี่น้องทั้งหลาย พวกเรานี่มันยังขาดเงินอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราทำงานมากๆและให้ถวายสิบรถก็ดีถวายทรัพย์ก็ดีหรืออะไรฝากกระเป๋าส่วนตัวก็ดีและให้มันยุงช้างของคริสตจักรนั้นให้มันไม่หิว หิวเลยนี่เป็นอย่างนั้น <laughs> ต้องบอก แก่สมาชิกพี่น้องทั้งหลาย พวกเราต้องการเงิน ถวายทรัพย์มากพอ ทำงานอย่างหนัก <laughs> อย่างนั้น และ คือเมื่อเรารักษาอาคารของเราทำอย่างนี้เพื่ออะไรเป้าหมาย ไม่ให้มีปัญหานมัสการพระเจ้า เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ไม่ให้มีปัญหา เครื่องเสียงอะไรอะไรก็ตามทั้งหมด มันคิดดูคิดดูแล้วก็ทำไปอย่างนั้น ข้อที่สี่เมื่องานของคริสตจักรดูมัวราพูดง่ายๆงานของคริสตจักรอยู่ในมือของมัคนายกทั้งหมดเลย ออกกำลัง เมื่อเราทำที่กำแพงใช่ไหมกำแพงมาทำ
ครับ
เก็บเงินหรือเปล่า ผู้ที่มาทำนี่เก็บเงินไหมได้รับเงิน วันหนึ่งแล้ว400 บาทหรือเปล่า
เขาถวายตัวเอง
ไม่ใช่ ใช่ไหมนี่เป็นอย่างนั้นนี่เราขอบคุณแล้วฝากกระเป๋าส่วนหนึ่งแล้วก็ทำไปอย่างนั้นไม่ใช่คิดว่าผมทำแล้วเหมือนกับศาสตราจารย์นี่ศิษยาภิบาลแล้วมันวันนี้ให้เงิน400หรือเปล่า เฮ้ยต่ำ ค่าแรงต่ำ400ใช่ไหม แต่ว่าพวกเรานั้นไม่คิดอย่างนั้นเลย ฝากกระเป๋าของตัวเองเลยทำไป และดีใจไม่ดีใจอย่าเพิ่งทำ <laughs> ท่านใจมันดีใจเลยทำยังไม่ดีใจ อย่าทำเพราะอะไรเนี่ยเสียไปเลย พระเจ้าไม่ชอบ พระเจ้ามันไม่ชอบเลยถวายทรัพย์อย่างนี้พระเจ้าไม่ชอบอยู่แล้วเราไม่ชอบแล้วก็พระเจ้าชอบได้อย่างไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เราดีใจดีใจถวายทรัพย์เลยดีใจเลยอยากถวายทรัพย์มากกว่านั้น พระเจ้าสนับสนุนให้เราได้รับเงิน มากยิ่งขึ้น <laughs> แต่พวกเราไม่รู้วิธีการที่ได้รับเงิน เราให้กับพระเจ้ามากๆพระเจ้า สนับสนุนให้พวกเราได้รับเงินมากเพื่อเขาตามที่เขาอยากถวายทรัพย์แด่พระเจ้ามากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเอา มันเงินของมัคคณายกเป็นอย่างนี้เลยผมไม่อยากทำมัคคณายกเลย ไม่อยากเสียเงิน <laughs> อย่างนี้แหละพระเจ้าไม่สนับสนุน และสุดท้ายเนี่ยถ้าแขกมาเยี่ยมคริสตจักร ใครรับผิดชอบ มัคคณายก <laughs> รับผิดชอบเลยนี่ เงินของคริสตจักรก็ได้เงินของส่วนตัวก็ได้อะไรก็ตามแล้วแต่ นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อทำอย่างนี้แล้ว มาจากที่มัคคณายกผู้ปกครองขึ้นมา และบางครั้ง มัคคณายกหรือผู้ปกครองแล้ว ศาสนาจารย์ขึ้นมาเป็นอย่างนั้น ขอบคุณพระเจ้าข้อที่6ถ้าอย่างนั้นแหละผู้ปกครองกับมัคคณายกต่างกันอย่างไร เราพูดไปในหนึ่งแล้วต่างกันต้องต่างกันเหมือนกันแล้วไม่น่ามีใช่ไหมเหมือนกันนั้นมัน สองพวกนี้ไม่ขึ้นมา ชุดเดียวก็ได้ แต่ผู้ปกครองต่างหากมัคคณายกต่างหากต่างกันอย่างไร เมื่อกี้นี้เราพูดไปแล้วใน บริษัทข้างนอก คณะกรรมการอำนวยการ ได้แล้วเคยได้ใช่ไหมครับคณะกรรมการอำนวยการเขามีอำนาจ คณะกรรมการทำงาน คณะกรรมการทำงาน วิ่งเต้นทำคณะกรรมการทำงานอยู่ในห้องแอร์แกพูดใช้สมอง แต่ที่คณะกรรมการทำงานเป็นอย่างไรอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ใช่ไหม มันทำงาน ต่อสู้กับมันแสงแดดเล่นทำงานนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์บอกว่ามัคคณายกคือความหมายคือแบบวิ่งเต้น <laughs> วิ่งเต้นนี่เป็นอย่างนี้เลย แต่เมื่อเราทำงานอย่างนี้ มีงานส่วนใหญ่อยู่ในมือของมัคคณายก แต่เราต้องได้ รับการแนะนำจากคณะผู้ปกครองและศาสนาจารย์และทำงาน แล้วแต่ทำไม่ได้ ในคริสตจักรใครก็ตามแล้วแต่ทำงานนี้พระเจ้าไม่ชอบ เพราะว่าแล้วแต่พระเจ้าเราได้ แล้วแต่พระองค์เจ้าเราร้องเพลงเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเรารับใช้พระเจ้าแล้วแต่ผม <laughs> แล้วแต่ศาสนาจารย์แล้วแต่ผู้ปกครองแล้วแต่มัคคณายกมีอำนาจ <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละใครไม่ชอบ
พระเจ้าไม่ชอบ
พระเจ้าไม่ชอบถ้าพระเจ้าไม่ชอบแล้วยุ่ง ใช่ไหมครับ
ใช่
นายอำเภอไม่ชอบผมแล้วยุ่ง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่พระเจ้าไม่ชอบผม ตายแล้ว นี่นะตายแล้วนี่เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นแก่พระเจ้า เห็นแก่พระเจ้า ศาสนาจารย์ต้องดูพระเจ้าผู้ปกครองต้องดูพระเจ้ามัคคณายกต้องดูพระเจ้าสมาชิกต้องดูพระเจ้า อย่างนี้ไม่มีปัญหา แต่ไม่ดูเลยนี่ เหมือนผมเป็นมันเจ้าที่เลย เพราะฉะนั้นทำอย่างนั้นแหละพระเจ้าไม่ชอบเมื่อไรก็ไม่รู้ ตายหรือ มีปัญหาอะไรก็เกิดขึ้นก็ได้นี่เป็นอย่างนั้น โอเค ถ้านั้นวันนี้เกี่ยวข้องกับมัคคณายก อธิบายทั้งหมดแล้ว อาศัยพระคัมภีร์ อาศัยพระคัมภีร์ เราบอกแล้วว่า ในคริสตจักรสมบูรณ์ ต้องมีศาสนาจารย์ผู้ปกครองมัคคณายก เวลานี้พวกเรามีศาสนาจารย์แล้วมี มัคคณายกแล้ว น่าจะไม่นานต้องมีผู้มัคคณายก ถาวรเกิดขึ้นและผู้ปกครองเกิดขึ้นและให้ ผู้รับใช้พระเจ้าครบชุด ถึงจะคริสตจักรนี้มันดำเนินงานปกติ พอพระทัยพระเจ้า นี่เป็นอย่างนั้น คือเป็นพระคัมภีร์แนะนำให้พวกเรา ทำอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นใครก็ตามไม่ต้องนำหน้า ไปด้วยกันปรึกษา กันและนำหน้านี่เป็นอย่างนั้นเมื่อผมเป็นศาสนาศิษยาภิบาลอยู่ที่ประเทศเกาหลี ผมตั้งใจถ้าประชุมคณะผู้ปกครอง คณะผู้ปกครองทุกคนเห็นด้วยก็ทำไม่เห็นด้วยสักคนหนึ่งไม่ทำแท้จริงนั้นแหละอย่างนี้มันที่ ใจของเรานี่แหละมันไม่พอใจและทำอย่างนั้นก็ได้ เพราะอะไร ประชุมของเราเนี่ยมันทุกครั้งมัน เห็นด้วยทั้งหมดอย่างนี้ยาก
ใช่
ความคิดไม่มันเลยยากเลย ทำให้ ธรรมานุนบอกว่า2 ใน 3โอเคครึ่งหนึ่งโอเคก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่แม้แต่ผมไม่อยาก2 ใน 3ครึ่งหนึ่งไม่ทำเลย ถ้าใครก็ตามผู้ปกครอง เหมือนท่าทีไม่เห็นชอบ ปิดประชุม ไม่ต้องพิจารณาปิดประชุม นี่ไม่ใช่งานของผมงานของพระเจ้าแล้ว มันพยายามให้ทำทำไมนี่ พระเจ้าทำอย่างนั้นได้แต่ว่าผมนั้นไม่ต้องทำถ้าไม่รอดชีวิตของผมจากที่นอน เนี่ยหลังจากนั้นพระเจ้าโอเค ผมก็ฝึกชีวิตของเรียบร้อยแล้วเพื่อช่วยผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทยไปประเทศไทยก็มาแล้ว และช่วยผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่พอสมควร บางคนนั้นก็ทนบางคนนั้นยังไม่ก็ทน นี่เป็นอย่างนั้นสงสัยอาจารย์อาภาบอกว่าก็ทนมากกว่าเพื่อนคิดอย่างนี้บ้าง โอเคขอบคุณพระเจ้า คนเดียวเท่านั้นถ้ารู้สึกเกิดผลแล้วผมนั้นพอพระทัยพระเจ้า เราคิดอย่างนั้น ก็รวมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณ สำหรับคริสตจักรของเรานี่เป็นงานของพระเจ้า งานของพระเจ้าต้องมีผู้รับใช้พระเจ้าศาสนาจารย์ผู้ปกครองมัคนายก เพื่อปกครองตนเองคริสตจักรนี้ก็มีศาสนาจารย์และมัคนายกแล้ว ยังขาดผู้ปกครองขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้คริสตจักรนี้มัคนายกถาวรเกิดขึ้น ผู้ปกครองถาวรเกิดขึ้น และคณะผู้ปกครอง ประชุมคณะผู้ปกครองก็เกิดขึ้นและคณะธรรมกิจของคริสตจักรเกิดขึ้นต่อไป เพื่อทำงานอย่างเต็มที่ และสมบูรณ์ถวายเกียรติแด่พระองค์ต่อไป ขอขอบพระคุณอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
โอเค ผมปิดก่อนและก็เปิดใหม่